สวัสดีครับเพื่อนๆครับพบกับ wangkham Family ครับวันนี้มาที่นครพนมนะครับมาดูการอัปเดตการสร้างบ้านนอร์ดิกของผมนะครับตอนนี้ น่าจะรุดหน้าไปถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับตอนนี้ นะครับไปรับชมกันเลยครับว่าเป็นยังไงบ้างครับวันนี้ครับ ช่างก็ทำงานอย่างขมักเขม้นเข้มแข็งเลยนะครับ ด้านหน้าครับ ตอนนี้ด้านหน้าเดี๋ยวกำลังจะเจาะใส่หน้าต่างตรงสีแดงนี่นะครับ อ่าเพื่อให้แสงเข้าอีกนะครับ ด้านหน้า ประตูใส่แล้วเรียบร้อยนะครับประตูเป็นบานเลื่อนนะครับ เป็นบานเลื่อนใส่แล้ว นะครับ เด็กๆกำลังเปิด ตอนนี้ช่างเบิ้มกำลังเจาะนะครับ เจาะอยู่ ครับผนังด้านข้าง ใกล้เสร็จแล้วครับบานจะเสร็จแล้วเริ่มสวยแล้ว ด้านข้าง ยื่นออกมาเป็นกันศาสตร์นะครับ แปดสิบเซนแปดสิบเซน นี่ช่างช่างกำลังตัดอลูมิเนียมนะครับเพื่อจะใส่ หน้าต่างนะครับ นี่ครับส่วนประตูนะครับประตู สองเมตร อันนี้ปูกระเบื้องนะครับโชว์ลายตรงนี้ ครับตอนนี้ กำลังจะเจาะเพื่อแต่งนะครับเพื่อแต่งด้านหน้า ใส่กระจกอีกนะครับเพื่อให้แสงเข้ามาในบ้านได้ โดยช่างเบิ้มของเรา เหมือนเดิมนะครับ นี่ครับจั่วด้านหน้าใส่เสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวจะพาไปดูด้านนอกอีกนะครับ ตอนนี้ใส่กระจกในกระจกเรายังเหลือเยอะนะครับยังเหลือเยอะ แสง นี่ครับ เป็นไงครับด้านหลังบ้าน <laughs> หลับ นี่นะครับ
นี่แม่เราบอกห้ามไม่ต้องใส่กันแล้วอันโตต่อข้างหลังไม่บอก
อ่า
เพราะว่าที่หลังคาห้ามก็สิโตยใส่อยู่แล้วแม่บอก
ได้ครับ ครับตอนนี้พื้นกระเบื้องปูเรียบร้อยแล้วนะครับปูเรียบร้อยแล้วในบ้านหลังใหญ่นะครับปูเรียบร้อยแล้ว นะครับ อันนี้เป็นวงกบประตูนะครับ ปูเรียบร้อยแล้วกระเบื้อง นี่นะครับปูเสร็จเรียบร้อยแล้ว เป็นลายไม้นะครับลายไม้ปาเก้ ผมใช้กระเบื้องหกสิบนะครับใช้กระเบื้องหกสิบ ใช้กระเบื้องหกสิบ ก็ฝีมือนะครับช่างก็ปูได้สวย ปูได้สวยปูได้สวย นะครับตอนนี้จะเสริมหน้าต่างเข้าไปด้านหน้า ตอนนี้ช่างบึมก็ ปาดเรียบร้อยแล้วนะครับ ปาดเรียบร้อยแล้วตัวนี้จะปูนะครับตัวนี้จะปูกระเบื้อง ครับตอนนี้กำลังใส่หน้าต่างนะครับ บานตายนะครับในแนวนอนอีกครั้งหนึ่ง เพื่อที่จะให้แสงสว่างเข้าไปในบ้านนะ นี่ครับอัปเดตการสร้างบ้านนอร์ดิกนะครับ นี่ครับใส่ประตูไปแล้วนะครับเพื่อนๆประตูก็เป็นประตูกระจกนะครับ บานเลื่อนนะ กระจกบานเลื่อน นะครับนี่ปูกระเบื้องเสร็จ ตรงนี้ผมเจาะหน้าต่างอีกนะครับเห็นไหมครับพวกเราอยากได้ตรงไหนก็เจาะได้นะครับ จะเห็นได้ว่าเมื่อเช้าเนี่ยผมยังไม่ได้เจาะนะครับผมเจาะใส่หน้าต่างเพื่อจะได้มองเห็นรถวิ่งผ่านไปผ่านมานะครับ ได้ชมทัศนียภาพ บ่อน้ำด้านหน้าบ้านนะครับ บ่อน้ำหรือสระน้ำเนี่ย ตรงนี้กันสาดเนี่ยผมใช้ลายไม้สักนะครับ ลายไม้สักทอง ซึ่งก็เหลืออยู่ด้านหลังอีกนะครับลองใส่ เพื่อจะให้เป็นนอร์ดิกนะครับที่สมบูรณ์แบบนะครับ นี่ครับเดี๋ยวตอนกลางคืนผมจะเดินไฟ นะครับช่วงนี้ก็ให้ช่าง ทำนี้ก่อน ช่างเบิ้มนี่ไม่มีปัญหานะครับ ความหล่อไม่เป็นรองใครใช่ไหม <laughs> นี่ครับ ตอนนี้ยิงแล้วก็ยิงริเบตล็อกเลยนะครับล็อกแล้วก็ จะใส่ซิลิโคนนะครับ ปิดอีกทีหนึ่ง กันรั่วกันอะไรก็จะสนิทเข้าไปอีก นี่ครับตรงนี้เจาะใส่หน้าต่างแล้วนะครับต่อไปก็จะปิดนะครับ จะปิดด้วย ตัว ยู นะครับตัว ยู อลูมิเนียม ที่เรามองไปดำๆนั้นมัน เป็นความมืดนะครับของโฟม ที่โดน ตัดมันก็เลยดำนะครับโดนโดนไหม้ เนี่ยพอเราใส่มันก็จะเป็นเหมือนฝั่งนี้นะครับก็จะขาว ก็จะสวยเลยนะครับ
หรือเปลี่ยนใหม่ก็นั่นแหละ
นี่ครับบันไดของเราก็สุดยอดเลยต่อไปผมก็จะขอบันไดนี้ต่อผมจะทำแพ ใช้ชีวิตในบ่อน้ำ
มา บุญมา
นี่ครับช่างอ้วนวันนี้เต็มที่เลย กับชีวิตอ้วนวะ นี่นะครับเพื่อนๆครับพอใส่เสร็จแล้วก็ เอากรอบมาใส่นะครับเนี่ยใส่ ทีละด้านอย่างเงี้ยมันจะทำได้ง่าย สำหรับทำ กับหลังคาปิงปองนะครับ แล้วก็เจาะแล้วก็ยิงรีเวทเจาะยิงรีเวทนะครับสุดท้ายแล้วก็ ใส่ซิลิโคนนะครับ ก็จะสวยเลย นะครับเพื่อนๆออกแบบได้หลากหลายนะครับอาจจะทรง โมเดิร์นอ่า แงนก็ได้นะครับหรือของผมเป็นทรงจั่วสูง ก็ได้นะครับสีพวกนี้เราสามารถเลือกได้นะครับ ผมเป็นคนชอบสีแดงและอยากให้มันได้ กลิ่นไอของความเป็น นอร์ดิกนะครับ สแกนดิเนเวียนนะครับให้เป็น สวีเดนจริงๆก็เลย ใส่นะครับสีแดงไปเลยนะครับ ส่วนหน้าต่างนั้นก็ อยากให้มีความเป็นไทยๆเข้าไปหน่อยนะครับความอ่อนช้อย เลยเป็นหน้าต่างแบบนี้นะครับสวยนะครับ ประตูเนี่ยผมใช้แบบเขากำลังนิยมนะครับ ในแนว ตาสี่เหลี่ยมแบบนี้มันคล้ายๆออกแนวญี่ปุ่นนะครับ ผสมผสานนะครับได้หมดแล้วแต่เราจะออกแบบ ได้ นะครับ ส่วนช่างผมนั่นก็ญาติญาติผมใจดีเขาเปลี่ยนให้ตลอดอยากได้เป็นไหนก็ได้ นะครับ ครับตรงนี้ก็จะปูกระเบื้องอีกนะครับเพื่อนๆกระเบื้อง ช่างปันก็กำลังวัด นะครับ ความกว้างความยาวนะครับสูงน่าจะสามเมตรนะครับตรงนี้ถ้าจำไม่ผิด
สองเมตรเจ็ดสิบสี่
สองเมตรสี่สิบสี่ใช่ไหม
เจ็ดสิบสี่
สองเมตรเจ็ดสิบสี่นะครับสูง พื้นที่ตรงนี้นะครับที่จะปูกระเบื้อง ผมใช้กระเบื้องสี่สิบนะครับ ไปออกใหม่มาแล้ววันนี้ลายสวยด้วยนะครับ ก็ไม่แพงนะครับเพื่อนๆกระเบื้องหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าบาท ต่อกล่องก็พอซื้อได้นะครับในราคาที่ จับต้องได้นะครับในหน้าต่างที่ใส่ไปเมื่อเช้านี้นะครับ ทำให้ผมสามารถมองทะลุออกไปนู่นนะครับ บ่อน้ำอยู่หน้าบ้านได้สบายรับลมเย็นนะครับของน้ำ แล้วก็มีกอไผ่สวยๆอยู่ด้านหน้า เป็นอะไรที่คลาสสิกมากเลย ลมเย็นนะครับลมเย็น นี่ครับส่วน ชั้นสองนะครับเดี๋ยวจะต้องทำเพิ่มขึ้นมาอีกนะครับ ตอนนี้ก็ทำช่วงด้านหน้าก่อนนะครับ ด้านหน้าก่อน พื้นนะครับจากเสร็จแล้วนะครับพื้นชั้นสอง นะครับ นี่นะครับพื้น ด้านข้างนะครับชมทิวทัศน์ของ ทุ่งนานะครับแล้วก็ถนนนะครับ ตรงนู้นรถก็วิ่งผ่านไปมาลมเย็นมากนะครับเพื่อนๆลมเย็นมากๆเลยนะครับมองออกไปทางหน้าต่าง สุดยอด นี่ครับเข้ามุมเข้าอะไรเสร็จแล้วก็จะประมาณนี้นะครับ ก็จะได้ประมาณนี้นะครับ เข้าแผ่น เสร็จแล้วก็เราก็ใส่ตัว ยู นะครับตัว ยู เข้าไป ก็จะประมาณนี้ ก็ได้เรียบร้อยเข้าฉากเรียบร้อย นะครับ ฉากเรียบร้อย ปูกระเบื้องเสร็จแล้วนะครับนี่ห้องนอนนะครับ ปูกระเบื้องเสร็จแล้ว แล้วก็ใช้ซิลิโคนในการ ปิดนะครับร่องเล็กๆนะครับ ซิลิโคนจะทำงานได้ง่ายกว่ายาแนว ส่วนยาแนวนั้นเราก็มาใส่ตรงนี้ตรงรอยต่อของแผ่นทั่วๆไป ผมอยากให้ห้องมันกว้างก็เลยใช้สีขาวด้านใน นี่ครับถ้ามองออกไปด้านนอก ตรงประตูนะครับประตูยังไม่ได้ติดนะครับแต่ใส่วงกบไว้เรียบร้อยแล้ว นะอันนี้ก็ตรงหน้าต่างตรงกลางก็ทะลุไปหลังเล็กด้านข้างได้ หลังบ้านก็ปล่อยให้ลมพัดมาเต็มที่ ใส่อีกหนึ่งหน้าต่างตรงนี้ เป็นช่องลมนะครับ ชมทิวทัศน์ต้นไม้ใหญ่นะครับต้นกล้วยตรงนี้ นี่ครับ บรรยากาศนะครับหลังบ้านต้นข้าวผมนะครับ กำลังออกรวงเลยนะครับตอนนี้กำลังออกรวงเลย มันเป็นข้าวดอครับพี่น้องข้าวดอครับ มองจากรอยร่องตรงนี้ออกไปก็จะเห็น นะครับตรงนี้คนละหลังนะครับแต่ผมจะติดหลังคาใส่ตรงนี้ นะครับ สวยๆเลย ช่างก็กำลังทำ นะช่างฟันผสมปูนแล้วนะครับจะติดกระเบื้อง นะครับถ่ายจากข้างนอกข้างในออกไปข้างนอกนะครับก็จะประมาณนี้ ออกแบบง่ายๆนะครับตามที่เราหาซื้อวัสดุได้นะครับทั่วไป นี่เป็นห้องโถงนะครับห้องโถง โถงของผมก็จะกว้างห้าเมตรนะครับ ยาวสี่เมตรประมาณยี่สิบกว่าตารางครับตรงนี้ แล้วมีการมีงานอะไรเพื่อนมาก็ จัดไปได้นะครับใส่โซฟาใส่อะไรเข้าไปก็จะดูดี นี่ครับจะเห็นได้ว่าผมไม่มีแปรไม่มีอะไรเลยนะครับมีแต่โครงสร้างหลักๆนะครับแล้วก็ มุงด้วยหลังคาเลยนะครับมีแต่โครงสร้างหลักๆแล้วก็ใส่หลังคาปิงปองเลย เนี่ยไม่มีเอาเหล็กมาทำเป็นเซนทำเอ็นทำอะไรหมดเลยไม่มีเลย นะครับถามคนคนบางคนก็สงสัยว่าเอ้ยจะทนฝนทนอะไรได้ไหมนี่ครับผ่านหน้าฝนผ่านพายุ โนรูไปแล้วยังไม่เห็นมันเป็นอะไรเลยนะครับการันตีได้เลยว่า แข็งแรงจริงนะครับแข็งแรงจริง ปีนี้ฝนหนักด้วยนะครับพายุก็เข้าหนักหลายเที่ยวหลายรอบไม่เห็นว่าบ้านผมมัน มีปัญหาอะไรเลยนะครับ เสร็จเรียบร้อย ก็ไม่เห็นว่ามีโยกมีอะไรนะครับแข็งแรงครับแข็งแรง ครับนี่ครับ เทคนิคการ ตีปูนผสมปูนนะครับทุกวันนี้เทคโนโลยีสูง ใช้สว่านเลยนะครับ ช่างปันกำลังผสมไม่ต้องมาเหนื่อยไม่ต้องมา ใช้จอบคนนะครับผสมไปพอที่ พอทำงานนะครับ นี่ครับกระเบื้องเรามาแล้วนะครับ โอ้โหลายสุดยอดนะครับพออยู่ข้างในเห็นไหมฮะสวย
ลายงูเหลือมก็คักแล้ววะ
นะครับ เหลืออยู่สี่กล่องพอดีเลย ขายดีมากลายนี้นะครับเหลืออยู่สี่กล่องพอดี สุดยอดแล้วช่างปันก็ผสมปูนมาเรียบร้อยเดี๋ยวใช้เครื่องตีปูนนะครับ แจ๋วเลยแจ๋วเลย
ไม่มันต่ออะไรได้วะ
ครับมาแล้วครับช่างปันกำลังจะลุยแล้วครับตอนนี้ นะ ใช้ตะปูในการ ล็อกก่อนนะครับเทคนิคของเขานะครับ ใช้ปูน กาวนะครับใช้นิดเดียวก็ติดนะครับปูนกาว กระเบื้องเราเกรดค่อนข้างดีนะครับ โชคดีนะครับเป็นคนมีบุญนะไปถึงก็เหลืออยู่สี่กล่องพอดีเลย อ่า ใส่ให้เต็มๆไปเลยนะครับจะได้ไม่แตก เรามีเยอะนะครับปูนกาวเราซื้อมาเยอะมากอยู่บ้านยังได้อีกเป็นสามสิบกระสอบ
เดี๋ยวบหลายเลย
ฮะ
เดี๋ยวสี่หากระสอบ
อืมอยู่เบื้องเฮือนเนี่ยเลอะหลายใช่เออ เทียบเลยเขาว่าซื้อมาใส่ซุ้มนี่ซุ้มปูนใจนี่ เยอะปูนกาวเยอะๆเอาเลยนะครับไม่ต้องเสียดายครับใส่ให้เต็มเต็มล้นๆออกมาเลยก็ได้ เอาแนวนอนนะครับ โอ้นี่เทคนิคการปูจะต้องปูตรงกลางก่อนแม่นบ่ โอ้ผมเราเข้าใจว่าปูจากข้างล่างขึ้นมา
บอกมันเสก
อ่า
มันเสกมันบ่ได้
เออเออเออ มันจะต้องแก้เนาะ ไม่งั้น มันสีมันสีเบี้ยวไปเรื่อยๆแม่นบ่
แม่
เออนี่นี่ครับ ความรู้ใหม่นะครับเพื่อนๆถ้าเป็นผมผมก็ปูตั้งแต่ข้างล่างขึ้นมา สุดยอดสุดยอด ลายสวยไหมครับเพื่อนๆ ใช้ตะปูคอนกรีตตอก เอามันติดนะครับ ต้องทำไมครับ
ก็เป็นกระเบื้องกระเบื้อง
นี่ครับ
นั่นเราไปหัดติดบ่มีแนว
ช่างเบิ่มก็กำลังยิงนะครับกำลังยิง
ไปไผผ่า ไปเอาโลมา
หน้าต่างนะครับ
คนคน คนโลกมาโลด
ในระหว่างนี้นะครับ
เห็นเราดูเลยหาเรา
เอาเบิ่มแล้วเอามาบอด ยืนถึงบ่ได้แล้วพวกเขาตั้งสุกอยู่
ยิงรีบิตไปพร้อมเลยนะครับเสร็จไปในตัวเลย สุดยอดครับ มีความชำนาญขึ้นมากๆเลยนะครับ ช่างเรารับเหมาได้ทั่วประเทศต่อไปนี้ เสร็จแล้วครับนี่กระเบื้อง ปูเรียบร้อยแล้วนะครับ สามแผ่นแล้วหนึ่งแถวรอให้แห้งก่อนเนาะแห้งก็จะปูข้างบนขึ้นไปเรื่อยเนาะ
บนเรื่อยๆนะ
นะครับข้างบนไปเรื่อย
ตะปูยันตะปูมันหลุด
อืม นี่ครับเรียบร้อยนะครับ ปูนะครับ พื้นมันเรียบนะครับเขา ฉาบกันไว้แล้วมันก็ปูง่ายปูนกาว ไม่ต้องมาจับระดับอะไร มากมายนะครับเพราะพื้นมันได้ระดับแล้ว โอ้แป๊บเดียวนะเพราะว่ากระเบื้องมันแผ่นสี่สิบมันกว้าง ได้พื้นที่อีกสามแถวก็น่าจะครบแล้ว ข้างบน นะครับนี่ครับ แผ่นกระเบื้องแผ่นปูนน้อยไปหน่อยแผ่นมันโก่งๆนิดหน่อยครับเพราะมันนานแล้ว โอเคนะครับ การเคลือบกันไปนี่เคลือบผิวสวยมาก
นั่นท่านพักแล้ว ยังฆ่าอยู่ตัว ใช้ชุม
นี่ครับ
ชุมที่นี่คนน่ะ
สวยเลยครับ
ตามใด เออนั่นนั่นน่ะน้ำถามเขาหน้าเขาคือตอบอยู่
<laughs> ช่างอ้วนแกมีมุกตลกตลอดนะครับช่างอ้วน นี่ครับ ช่างเบิ่มทำข้างนอกช่างปันก็งานปูนงานถนัด อยู่ข้างในครับ นี่ อันนี้ก็คือ เป็นกิฟประโยชน์ก็คืออะไรครับ เพื่อให้ช่องของกระเบื้องนั้นมันเท่ากันเนาะ
อืม
โอ้โหนี่ครับ เราไม่ต้องไปซื้อเครื่องมือนะเดี๋ยวนี้มันมีเครื่องมือขายนะครับเป็นตัวจับตัวจับตัวจับ แต่เราใช้ภูมิปัญญาเดิมๆเราเนี่ยนะครับความหนาของแผ่นที่เราสอดเข้าไปมันเท่ากันมันก็จะเท่ากันเหมือนเดิมนะครับ สุดยอดสุดยอด
อยู่เขาอยู่รุ่นนี่
รอมันเซตตัวสักหน่อยนะครับก็จะขึ้นแผ่นใหม่ ต้องอาศัยความใจเย็นนะครับ ช่างกระเบื้อง ครับผมสำหรับ คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณมากๆนะครับแล้วก็จะอัปเดตกันให้ดูทุกวันเลยครับช่วงนี้นะครับ นะครับเป็นช่วงปิดเทอมพอดีนะครับมาถึงบ้านนะครับก็จะอัปเดตให้ชมทุกวันเลยนะครับ นี่ครับช่างเบิ่มนะครับติดหน้าต่างบานตายเรียบร้อยนะครับ ขอบคุณมากๆช่างบันก็กำลังติดกระเบื้องอยู่นะครับขอบคุณมากๆแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามวังคำ family ด้วยนะครับ สุดยอดครับบ้านนานอร์ดิกของผมนะครับนี่ครับมีจั่วแล้วนะครับตอนนี้มีจั่วแล้ว